สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจสัน ยังเริ่มต้นใหม่ที่ออสเตรเลียพร้อมยกบ้านที่ไทยทั้งหลังให้แม่บ้าน เคยตกเป็นข่าวช็อกวงการไปเมื่อครั้งที่นักแสดงหนุ่มเจสัน ยังได้มีการถอนหมั้นกับนางสาวดาริกาจากโกตาคู่หมั้นสาวลูกครึ่งไทยอินเดียเมื่อปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนสินสอดทองคำหนักกว่า เจ็ดสิบ บาทโฉนดที่ดินหลายไร่ในกรุงเทพเครื่องเพชรครบเซ็ตและอื่นๆคาดว่าเจสัน ยังไม่ได้ต้องการจะเอาคืนน่าจะยกให้คู่มั่นดาริกาและล่าสุดเป็นที่ทราบกันดีว่าพระเอกลูกครึ่งชื่อดังเจสัน ยังเบรกงานในวงการบันเทิงไทยขอไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียและเข้าทำงานที่กรมตำรวจแห่งรัฐควีนส์แลนด์แถมยังได้เลื่อนขั้นเป็น Senior Protective Service Officer สังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนส์แลนด์หลังจากได้ปฏิบัติหน้าที่มาเป็นเวลา สี่ เดือนและได้ถูกเลือกเข้ารับการฝึกอบรมเพิ่มเติมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติต่างๆเพื่อยกระดับการปฏิบัติงานในการรักษาความสงบเรียบร้อยและการต่อต้านการก่อการร้ายภายในรัฐควีนส์แลนด์ล่าสุดเจสัน ยังก็ได้อัปเดตผ่านทางอินสตาแกรมกับภาพลักษณ์ที่ดูเปลี่ยนไปดูหล่อเข้มขึ้นและยังถูกจับภาพออกทีวีช่องดังพร้อมระบุแคปชั่นว่าหนีไม่พ้นกล้องจริงๆภาพจากช่อง เซเว่น News Queensland วันนี้ครับส่วนเรื่องบ้านที่ไทยเจ้าตัวเผยว่าตอนนั้นยังไม่อยากขายแล้วแบ่งเงินอยากให้คนมาอยู่ก็เลยนึกถึงแม่บ้านคือพี่แหม่มดูแลเรามาดูแลคุณแม่มาก็มียี่สิบกว่าปีแล้วเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากเราก็อยากจะตอบแทนเขาลูกเขาก็ยังเรียนงั้นก็มาอยู่ที่บ้านเราจัดความเป็นธรรมเอาไว้ให้หมด
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ